ค่อย
สวัสดีครับ MU NINE ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้โหล่าสุดตอนนี้นะครับ กำลังถวาย กำลังถวายนะครับ เอฟ ซี
ๆกฐินก็ภาคภูมิใจ
โอ้ หืม หืมโอ้โหคนเยอะมาก คนเยอะมากนะครับโอ้โห อืม โอ้โหต่อแถวยาวเลยนะครับ
ถวายก็
แถวยาวเหยียดนะครับผม
รวมกันก็เลยวันนี้ เดี๋ยวเปล่านับเด้อ เข้ามาถวายนะครับ เดี๋ยวเปล่านับ
นี่ครับแถวยาวเหยียดเลยนะครับ ต้นกฐินนะครับ ต้นกฐิน
อย่าเพิ่งนับเด้อโยมเด้อเอาตรงนี้ก่อน
อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ
ฟังธรรมก่อนเนาะ
กับสายบุญทุกๆท่านนะครับผม
ถวายเสร็จก็ฟังธรรมก่อน กล่าวอนุโมทนาก่อน แล้วค่อยนับทีหลัง เพิ่นถวายแล้วบ่ต้องรีบดอกนับยามใดก็ได้ คันว่าท่านถวายนี่บ่อุ่นใจปานใด ย่านเพิ่นเอากลับ
โอ้ เยอะมากนะครับ รอลุ้นยอดนะครับ รอลุ้นยอดคณะกรรมการก็กำลังนับนะครับผม
บริวารกฐินนี่สำคัญเด้ บริวารกฐินนี่สามารถเล่นแร่แปรธาตุได้ อ่าเอาไปเปลี่ยนเป็นอิฐหินปูนทรายเป็นเหล็ก ต้องถวายของให้ครบให้เรียบร้อย อ่าให้ อ่า
วัดแตกนะครับ วัดแตก
ถวายเสร็จแล้วก็คณะกรรมการเก็บไว้เลยก็ได้
วัดแตกเลยนะครับดูนะครับคนเยอะมากนะครับ
จะได้กล่าวสังโมทนียกถา
สายบุญ
ใช้เวลาสักเล็กน้อย
ล้นหลามนะครับ สายบุญล้นหลาม
บ่ใช้เวลาโดนเลย อ่า เพราะว่ามันใกล้สิฮอดยามเพิ่นฉันเพลแล้วเว้าโดนบ่ได้ อ่า ถวายเสร็จก็คณะกรรมการรวบรวมไว้เลย
นี่ครับก็นับนะครับกรรมการรวบรวมแล้วก็จะนับนะครับนับยอดนะครับผม
อ่า แล้วก็กลับมานั่งที่เดิม
ของทุกๆสายนะครับ ที่มาในวันนี้
ที่มันให้เรียบร้อย
เพื่อที่จะนำไปบูรณะโบสถ์นะครับ หรือว่าก่อสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จต่อไปนะครับผม
อ่าบ่อยากฟังเทศน์แล้วบาดนี้ บ่เอาธรรมเลยสิเอาทองได้บาดนี้
นี่ครับทีมงานก็นับอยู่นะครับผม
ถ้า มาถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เช็คยอดเลยนะครับ เช็คยอดเลย หลวงพ่อปฏิให้เราว่าได้ กล่าวพนมมือขา โยมเงียบหน่อยโยม อ่าถ้าลงมานั่งลงนะครับ อ่านั่งลงก่อน พระเทศมาเลย เฮ็ดบ่ถือสูตรแล้ว การเพิ่งแตกห้า โยมเงียบหน่อยโยม
อาจจะอาจจะ
เราบ่มีผู้ใดฟังไผบ่
นับบ่ยับได้นับบ่
ต้องร่วมกันไว้สักก่อนโยมความหมาย ความหมาย ตาม ระเบียบการในเวลาถวายกฐินแล้วก็จะถวายต้นจตุปัจจัย ถวายเสร็จแล้วก็เอาไปร่วมกันไม่ต้องเฝ้านับดอกนับยามใดก็ได้ แล้วก็ฟังกล่าวสัมโมทนียกถา ถ้าเฮาบ่ถวายจักเพิ่นสิอนุโมทนาหยัง นะ อันนี้พอเอาแล้วประเคนแล้วบาดนี้ พระเจ้าก็เลยเป็นห่วงน้ำเงินบาดนี้ บ่สนใจในธรรม นะบ่สนใจในอาตมาสิเทศไป จักหน่อยก็ลง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
เมื่อคืนมันเปิดบ่บ่
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
บ่
สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระคร
ขึ้นเลยขึ้นเลยู ลงคลิปบ่ขึ้นมา
ธรรมเขตบริรักษ์
ลอยกว่า
ที่ปรึกษา เจ้าคณะอำเภอวานรนิวาส เจ้าภาพ หลวงพ่อใหญ่เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพหลักแล้วก็พระเดชพระคุณพระครูนิเวศอรัญญคุณ รองเจ้าคณะอำเภอเซกาประธานสงฆ์ พระครู โอภาสปัญญาภิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดโพนสว่างคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ วันนี้อาตมาภาพ ได้มีโอกาสมากล่าวสัมโมทนียกถา กฐินวัดโพนสว่างในปีนี้ ได้ยินพระเดชพระคุณ ท่านบอกว่าเจ้าภาพ มีหลายเจ้าภาพ มาจากหลายที่ มี ลุงพลป้าแตน ได้ยินแต่ชื่อเนาะ ซีรีส์แห่งกกอกมานาน แต่มาก็เห็น เห็นในโทรศัพท์วันนี้มาเห็น ตัวจริงเสียงจริง มาเป็นเจ้าภาพ ด้วยความบังเอิญ ด้วยความบังเอิญ เมื่อปีที่แล้วอาตมาก็ไปเจอ พระเหมือนกัน ที่ไปร่วมงานวัดอาจารย์โอเล่ แล้วมามองดูแล้วพระรูปนี้คุ้นๆน่ะ ดูไปดูมาเป็น ครูบา วัดป่าครูบาอะไร ครูบาอยู่วัดกกอกอันนี้ก็เหมือนกันได้มีโอกาสมาพบเจอ ฉะนั้นสิ่งที่เราเคยพบเจอกันเนี่ย ไม่ใช่ความบังเอิญ ไม่ได้เป็นเพราะความบังเอิญ เป็นเพราะบุญนำกรรมแต่ง วันนี้เราท่านทั้งหลายมาเป็นบริวารพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน สุภาษิตท่านกล่าวไว้ว่ากาเลนะทันติสปัญญาวทันโยวิตมัชลา กาเลนะทินังอริเยสุภูสุภูเตสุตาวิสุวิปสันนมาตา ทายกทา